สวัสดีครับซุปเปอร์จิ๋ว ส.พงษ์อมรครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา1 เดือนได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับ
ก็อยู่ที่ สงขลา
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วบ้าง
มีพี่ฤทธิ์แล้ว พี่ เพชรมังทองครับ
ก็คือพวกพี่ๆในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
14ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง150กว่าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
46ได้ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยสไตล์เดิมครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรใหม่เนาะเคยต่อยเขาไหม
ครับ ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกันต่อยเขายังได้ดูยัง
ครับ ได้เดินแล้ว
เขามวยสไตล์
มวยสไตล์ฝั่งหน้าเตะครับ
วันนี้ไม่เจอเขานะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ เดินอย่างเดียวครับ
ตามสไตล์ล่าสุดต่อยไว้ที่
อ้อมน้อยครับ
ต่อยกับใครวันนั้น
ต่อยครับ เพชรโพชัยครับ
เปมั่ง
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
43ครับ
43วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
43 ครึ่งครับ
43 ครึ่งเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้างเกินหรือขาด
เกิน.9ครับ
0.9 ก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ไม่คุมครับ
ปล่อยมาเลย
ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ละ
20 กว่าครับ
คนจังหวัด
สงขลาครับ
เด็กสงขลาอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากแฟนคลับส.พงษ์อมร แล้วแฟนคลับซุปเปอร์จิ๋วเป็นกำลังใจด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายนะวันนี้ปวดหัวคู่แรกด้วยนะ
ครับ ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ